ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม Rap'Beer นะครับผม
สวัสดีครับ ผม John_wickz นะครับผม
สวัสดีครับ ผม PonDerRing ครับ
อ่า และตอนนี้เราอยู่ในเกม
Need for Speed
ไรว้าว
เฮ้ยมีลูกเลื่อนด้วย
<laughs> มามาเราจะไล่เราจะไปไล่ผู้ร้ายกันนะ ไล่ไอ้พวกนักแข่งซิ่งผิด
อ่า
อืม
กฎหมาย
เราเป็นเราเป็นแบทแมนนี่แบทโมบิลของเรา
นะ
อืมแบทโมบิลสามคันนะ
แบทโมบิล สามคันรวยเนาะ
เรามาเริ่มกันเลย รวยจริงๆเลย
<laughs>
มาแล้วมาแล้วแก๊งบอยแบนด์
ไป อุ้ยยกหน้าเลย
มามาแล้วมาแล้ว อ๋อ
อืมไปแล้ว นำไปก่อนเลยเดี๋ยว
ไหว
summon
ไปพันโล
โอเค
summon เลยนี่เรียก summon ตั้งแต่ต้นเกม
ออสโรโอ
โลดา
ปัดรถด้า
เออครึ่งหลอดครึ่งหลอด
อุ้ยครึ่งหลอดแรงจริง
มันแรงจังวะ
เออ
เอ้ยแหลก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 
ไอ้ไอ้
เอ้ย เอาอีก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 
วัดโลดา
ปัดรถด้า
ออสโลดาล่วง
รถด้ากันมันเลยวะ
เอาเวทาดอร์ล่วงมาแล้ว
โอ้ยรถ
เอาไปแถวดาวโล่งแล้ว
เฮ้ยโอซิลิสโอซิลิส
โอซิริสบ้าอะไรพากันนี่
รถรถ
อ๋อ
พากันนี่พากันนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยางแตกยางแตก
ยางแตกโดนอะไรยางแตก
เอาเอาแล้วนี่โดนอีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว
สไปทีมของฮอเนี่ยซับมอน
โดนอ๋อถอยของไข่วะหอไข่วะ
อืม
ซับมอนกูเอง
หอไข่ มีอยู่คนเดียว
หอไข่
มีอยู่คนเดียว
แล้วหอ
เร็ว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 ไอ้ระเบียอัดอัดอัดหน้ามันอัดหน้ามัน
ทำไมเราหอช่วยอย่างนี้ กูโดนอีกแล้ว รอดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่อยู่
ผมจะย่ำยีคุณนะครับ
กูดาวอยู่ เออ
ย่ำ
มาแล้ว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 
เรียบร้อยบิน
ผ่านไปง่ายได้ ไอ้เจอแล้วนี่ว่า
ยัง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 
ยังยังสาม
นี่ได้สองคันเองรีบไปไหน
นึกว่าหมดแล้ว จอดขวางจอดขวางแม่งเลย
มา
จอดขวาง
รถบล็อก
อ๋อตอนนี้จอห์นวิกก็มี
มาแล้ว
รถบล็อก
หน้าที่ไล่ตามตัวลังท้ายนะครับผม
ไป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 ไอ้ระเบีย
แผน
ไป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 
มึงออกมาช่วย
ออกมา
เบียร์ ไม่จอดรถรอ
อ๋อรถประชาชนนี่แบบ
บอส โลด้า
โอ้ยล่วง อีกคันนึงอยู่ไหนวะ
มามาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
หน้าอยู่ข้างหน้า
โอเคเห็นละ กำลังซิ่งไปด้วยความเร็วสูง
นี่แน่พัง เออหนึ่งศูนย์สี่มาอีกคันนึง
อ้าวแล้วคันอ่ะ
อีกคันนึงอยู่หลัง
อีกคันนึง
อยู่หน่อย
คันอยู่หลังอีกแล้วเหรอโอ้นักแข่งมันกากจังวะ
อยู่หลังอยู่หลัง นักแข่ง
แม่งตำรวจ
แข่งกากเราต้อง
นักแข่งโคตรนูบอ่ะ
ตำรวจจอดร้อย
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกถนนบล็อกถนน
บล็อก
เออ
บล็อกถนนบล็อกถนน
บล็อกบล็อก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ว่าจอดวิกพังก่อนดูนะ มาดูดิมันจะผ่านไปไงดูดิ
รอแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตำรวจรอบอก
ดูดิจะผ่านไปไงโอ้ยค่อยๆขับด้วยบรรจงบรรจงเรือใครเรือ
มาแล้ว
บรรจงบรรจง
ใคร
เออ
เรียบร้อย
กูเลย กูเลย
บรรจงบรรจง
มันจะพังแล้ว
เอ้ยระเบียบอย่าชนรถกูจะพัง
อุ้ย ปัดโรด้าใส่มัน
นี่บรรจงฝัดรถเนอร์อันนี้รถด้าเบาๆเนี่ย
อ๋อ ไหนวะมันหายไปไหนวะเห็นนะฝุ่น
โอ้ยโอ้ย shockwave
อู้อู้
มีฝัดรถด้าระยะไกลกับระยะประชิดนะ ไอ้พวกระยะประชิดไม่ต้องไปอยู่ใกล้กู
ไปไปอุ้ยไอ้เชี่ยโดนอะไรเนี่ยโดน โอ้ยโอ้ยโดนสตันมา ของใคร
ของมัน
ของมันต่อ
เราไม่เกี่ยว
แหมแหมแหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวยี่อะไรตำรวจไม่มีสตันมาไอ้บ้า
ประจำอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไว้ก่อนอ่ะไม่เกี่ยว
แต่ spike trap อะของกู
ต้นคลิป เลยอะสไปคลิปของใครก็ไม่รู้
spike trap เนี่ย ของกู
อุ้ย
โอ้ยรถตอนนี้คุณผู้ชมก็คงจะสงสารรถจอห์นวิกแดงปัดเลย
ทำไม ทำไมเลือด ทำไมเลือดเลือดไอ้นักแข่งยิ่งน้อยมันวิ่งยิ่งเร็ววะ
เออนั่นเร็วเกิน
กลัวตายกลัวตาย
กลัวตายเหรอ
มันกลัวตาย
กลัวตายเหรอโอ้ยเหี้ยสตันใหม่ก็นี่แน่บอดรถเนอผ่านแล้
กลัวตาย เรียบร้อย
อ้าวรถพัง
ว
รถพัง
เอาพัง
อีกแล้ว
พัง อุ้ย
รถพังเฉย
รับเบียร์
อือ
เอือพัง
เรียบร้อย พัง
ไอ้รับเบียร์เก็บหมด
เก็บหมดวินเว้ยวู้ฮู้
เออ เอาวันนี้จะมาทำภารกิจอะไรอ่ะครับ
ภารกิจ ศูนย์ชั่วโมง
เออจู
ศูนย์ชั่วโมงศูนย์ชั่วโมง
ทำไมทำไมตั้นรักขนาดนั้น
ทำไมทำไมภารกิจชื่อมันแปลกๆวะ มันตรงตัวไปปะวะ
เออก็ตรงตัว
มามามาเริ่มเลยเร็วเร็วเร็ว
มา
เริ่มเลยเริ่ม
เร็วเร็วเร็ว
มามามา
เลยเริ่มเลย
เร็วเร็ว
เอาแล้ว
อ่าเรามาเริ่มกันนะครับผม
หมดสิ
หมดแล้วอ่ะ
กดแล้ว
ไหนวะ
ไปที่
ไปเลยไปเลย
มาแล้ว
นั่นไง
ไปเลย
ไปแล้วเด้อ
โอ้ยโอ้โห
แรงแรง
แรงกันหมดเลย
เฮ้ยทำไมจอห์นวิกล้างล้างท้ายอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้
เฮ้ยเรื่องปกติ
ตอนวิกล้างท้าย แล้ว
เรื่องปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกนี่แป๊บ summon แป๊บอ่า summon
นี่ไงปัดโลด้า
โอ้ยมีแซลมอน
โอ้โหเหี้ย
ปล่อยมันมือ
แดดแดดเข้าตามองไม่เห็น
ต้นเสาเฉย
บดรถเอ้ยเอ้ยบดรถเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวตกเขาแม่งเลี้ยวดีใช่ไหม
ข้างหน้าเขาดูดวันแล้วเราก็ขับตามไปเลย
ตามตามตาม
เนี่ยเห็นว่ามี summon มาแล้วน่ะหอข้างบนน่ะ
ได้ละ
สัมมันหอ
ผมมี summon
อุ้ย
โอ้ตาม
บดรถจ้า
ล้อ
<laughs>
ตามไม่ทันอ่ะเย็ด
อืม
เออตามไม่ทันจริง
อึดจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอฟอร์ดรถได้อีกรอบเดี๋ยวชาร์จแป๊บฟอร์ดรถเออ ไม่เยี่ยสไปทิปตัวเองไอ้ฮอสไปทิปตัวเอง
ยอมรับมาของใคร
ล้อแตกสไปทิปตัวเอง
เออ
ใครทำ
เลยมาเลยเอาหมอลงไป
ซัมซัมมอนซัมมอน
โล
ฟอร์ดรถเตอร์ เอ้ยชนะแล้วครับผม
ตอนนี้คนหล่อนะครับผม
มันชิบหายเลย
ไม่หรอครับจอห์นจอห์นวิกโนครับ จอห์นวิกมาเจอฟอร์ดรถเตอร์ ปล่อยฉันดู
โล โอ้มังกร
ปัดโลดจ้า
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่รอดไม่รอดไม่โดน
โอ้ยโอ้ย
ไม่โดน
ปัดโลด้าตัวเอง
เนี่ย เออ
อุ้ยอุ้ยชิบหายจะพังแล้ว
ว่าไปไปไปร้านซ่อมก่อน
เฮ้ย ระเบียบจะพังหมอหมอ
เฮ้ยมืดทำไมมืดทำไมมืด
ไปครับเว้ย
อุ้ยไอ้เชี่ย
ไอ้แล้วเปียตาย
อุ้ยทำอะไรผิดวะ
ระเบียบตาย
ไปแล้วกูไปแล้ว
เนี่ย
ตาย
กูไปแล้วไอ้วิกไล่กูแล้ว
หมอ
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลโอ้โหเราเราห่างกันหนึ่งส่วนสี่ไม้จอห์นวิก
เอาละครับตอนนี้ก็เป็น การไล่คิวตะหมอครับผม ปล่อยฉันนูอ้าว
หนึ่งส่วนสี่ไม้หนึ่งส่วนสี่ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าร้านเข้าร้านได้เมื่อไหร่รอด
ไอ้ปล่อย หนึ่งตัวสี่ไหม
เฮ้ย
หรอ
หนึ่งส่วนสี่ไม้
ยายายไม่เข้าได้ยายไม่เข้าได้
เฮ้ย ยังมาผิด
วายไล่เราไม่ทันวาย
เราไม่มีจอยอ่ะ
รอดแล้วเจอร้านแล้วผ่านแล้วเว้ย
โอ้ย
เอาอีกเอาอีกไปหาฮอตเพอร์สูตรเล่นกัน
โอเคโอเคโอเคก็
ได้เลย
แขนแขน พร้อมแล้วกดเลย
เร็วเร็วเร็วเข้ามา หนึ่งสองส้ม
เออ
ย่า
โอ้
แล้วก็มาต่อภารกิจนะครับผม
ฮอตเวอร์ซุส ห้าคันอีกแล้วเหรอ
หาคันโคตรกระจอก
ตามฮอต
ห้าคันอีกแล้วเหรอ
โอ้โหโคตรแหลก
เฮ้ยทำไมนี่มันมันดิฟวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมผมแหลกจัง
อ้าวตายเฉย
ตาก่อยนะ
ฟอดรถเด้อ
โอ้ วายฉันน
อืมูล่วงไปหนึ่ง
โล
ซับมอนมาแล้วซับมอนมาแล้ว
ตัวหนึ่งแล้วเว้ย
วายจะหนู
ลงสอง
อ้าว
ซับมอนมาแล้วเว้ยซับมอน
สมมสมอนอะไรมาฮออ่ะ
อืม
อุ้ยปั๊มน้ำมันแวะ
ระวังโดนสไปทิปนะ
แล้วตาหมอก็วางสบายจิ๊บอีกแล้ว
ปัดโล
อ๋อมันวางนู่น
วายฉันนู
มันฝัดฝัดมันฝัดกูเนี่ยแหละ
เต็มหน้าเลย
มันฝัดกูเนี่ยแหละไม่ได้ฝัดใครเลย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ปัดเพื่อน อุ้ยสไปทิปกลางอากาศเมื่อกี้เห็นแล้วแบบวิ่งระวังเออกินด้วยเข้า damage
โอ้นั่นไงเรียบร้อยแดง
ซ่อม
เอ้ยใครโดนเลยวะไม่รู้เรื่องเลย
ซ่อมซ่อมก่อนเลย
เฮ้ยซ่อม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 ก่อนที่จะมาโดนสไปทิปอีกอีกดอกหนึ่งนั่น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 
ตายแน่เลย
นักแข่งแม่งไปถึงไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย
นักแข่งยังอยู่นักแข่งยังอยู่
เราแม่งซ่อมซ่อม
เราไปต้อง
อ๋อเห็นเห็นที่หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตามเองเดี๋ยวตามเอง
ที่หนึ่งมึงเตรียมตัวโดนฟัดโรด้าได้
มึงเร็วเหรอมึงเร็วเหรอฮอกูนานนะเว้ย
โอ้ยฉัน โล
เร็วเหรอ
รอกูด้วย
เร็วเหรอฟอดโรด้า ขวัญคืนแล้ว อือ อุ้ย Dragonborn ที กูเนี่ยสั่น Rap'Beer
พร้อม
คริติคอลเลย
หมดยัง ผ่านแล้วเว้ย
หมดแล้ว
อย่างง่ายดาย
โอ้ง่ายจริงๆเลยผมไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs>
เฮ้ยตามหมด ตามหมด
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นั่นนั่นเห็นเห็นเห็นกูเลือดน้อยไม่ได้
อื
โอ้ยหนูเป็นบอลโล
ม อุ้ยอุ้ยหน้าหลังลูกเลย
โอฮิปโอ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 
อืม อะไรฮะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกขึ้นเลย
โอ้ยจะรู
ดูคนแหลกดูคนแหลกไอคนแหลก้
้จะรู
แหลก
อือแหลกกัน
กระเด็นทั้งคู่
โอ้ยกูจะตายเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อ่า
ขอเข้าไปเปลี่ยนของแป๊บ
มา
โอ้ย
ว่าอิเล็กเอา Electronic Field มาสู้กับเพื่อนตัวเองดีกว่า
ทำไมทำอย่างนั้น
อุ้ยอุ้ยติดติดติด
วิกทำไร อัด
อุ้ยจะตายคู่ อู้
อุ้ย
อ้า
เอามันเอามันเรียบร้อย
กูตายแล้ว
อืม
ชิบหายละกูลายต่อไปแน่เลย หลบได้เว้ย
เอ้ยทำอะไรนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นตัวไปเองเปล่าเออตื่นตัวไปเองหรือเปล่า
ชมจริง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย Rap'Beer เป็นการหลอกล่อ อืมเจอฝัดรถได้
นูบนูบแล้วเบียร์นูบ
เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าเราจะมาเป็นนักแข่งกันบ้างนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลิปหน้า เออเป็นตำรวจสะใจแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเป็นนักแข่งนะ
เป็นตำรวจสะใจแล้ว
เออ
โอเคครับ
ใช่ครับผมก็
สวัสดีครับผม
ไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย